เรื่องที่เจ็ดสิบสอง อัคคิวัจฉโคตสูตร เรื่องย่อคือพระสูตรที่ชาวบ้านจากพระสูตรที่แล้วเขามาถามพระพุทธเจ้า ซึ่งถามในคำถามที่พระพุทธเจ้าไม่ตอบ ซึ่งก็คือถามว่าโลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุดหรือโลกไม่มีที่สุด ชีวิตกับร่างกายเป็นอย่างเดียวกัน หรือชีวิตกับร่างกายเป็นคนละอย่างกัน ว่าสัตว์ตายไปมีอยู่ หรือว่าสัตว์ตายไปไม่มีอยู่ หรือว่าสัตว์ตายไปมีอยู่ก็มี ไม่มีอยู่ก็มี หรือว่าสัตว์ตายไปมีอยู่ก็ไม่ใช่ ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ ซึ่งคำถามพวกนี้พระพุทธเจ้าไม่ตอบ ซึ่งก็จะคล้ายกันกับพระสูตรที่หกสิบสาม และชาวบ้านเขาจึงถามว่าเห็นโทษอะไรจึงไม่ตอบคำถามเหล่านี้ ซึ่งพระองค์ตอบประมาณว่าความเห็นพวกนี้เนี่ยมันเป็นความเห็นที่ผูกสัตว์ไว้ มันไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับสนิท เพื่อสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ชาวบ้านเขาจึงถามต่อว่าความเห็นของท่านพระโคดมมีอยู่หรือ พระพุทธเจ้าท่านจึงตอบว่าก็คำว่าความเห็นอย่างนี้นั้น ตถาคตกำจัดเสียแล้ว ตถาคตเห็นแล้วว่าอย่างนี้ขันธ์ห้า อย่างนี้ความเกิดแห่งขันธ์ห้า อย่างนี้ความดับแห่งขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าตถาคตพ้นวิเศษแล้ว ชาวบ้านเขาจึงถามต่อไปว่าก็ภิกษุผู้มีจิตพ้นวิเศษแล้วอย่างนี้ เขาจะไปเกิดที่ไหน พระองค์ก็ไม่ตอบแล้วถ้าอย่างนั้นจะไม่เกิดขึ้นหรือ พระองค์ก็ไม่ตอบ ถ้าอย่างนั้นเกิดก็มี ไม่เกิดก็มี หรือ พระองค์ก็ไม่ตอบ ถ้าอย่างนั้นเกิดก็ไม่ใช่ ไม่เกิดก็ไม่ใช่ หรือ พระองค์ก็ไม่ตอบ ชาวบ้านเขาจึงบอกว่าเขางงละ เขาหลงละ พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า ควรแล้วที่ท่านจะไม่รู้ ควรแล้วที่ท่านจะหลง เพราะว่าธรรมนี้เป็นธรรมที่ลุ่มลึก ยากที่จะเห็น ยากที่จะรู้ สงบระงับ ปราณีต ไม่ใช่ธรรมที่จะอย่างถึงได้ด้วยความคิดละเอียด บัณฑิตจึงจะรู้ได้ และชาวบ้านนั้นยังมีความเห็นเป็นอย่างอื่น มีความพอใจเป็นอย่างอื่น มีความชอบใจเป็นอย่างอื่น มีความเพียรในทางอื่น อยู่ในสำนักของอาจารย์อื่น จึงรู้ได้โดยยาก และพระองค์ท่านก็ถามกลับว่า ถ้าไฟลุกโพลงอยู่ต่อหน้าชาวบ้าน ไฟอาศัยอะไรจึงลุกโพลง ชาวบ้านตอบว่า ไฟอาศัยเชื้อคือหญ้าและไม้จึงลุกโพลงอยู่ แล้วพระองค์ก็ถามว่า ถ้าไฟดับไปแล้วต่อหน้าชาวบ้าน นั้นมันดับไปทางทิศไหน ตะวันออกตะวันตก เหนือหรือใต้ ชาวบ้านตอบว่าไฟนั้นเพราะเชื้อนั้นสิ้นไปและไม่มีของอื่นเป็นเชื้อไฟนั้นจึงถึงความนับว่าไม่มีเชื้อดับไปแล้วควรจะตอบแบบนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่าอย่างนั้นก็เหมือนกันบุคคลเมื่อบัญญัติว่าเป็นสัตว์เขาบัญญัติเพราะรูปใดเวทนาใดสัญญาใดสังขารเหล่าใดวิญญาณใดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นตถาคตละได้แล้วตถาคตจึงพ้นจากการนับว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดังนั้นไม่ควรจะบอกว่าเกิดว่าไม่เกิดว่าเกิดก็มีไม่เกิดก็มีว่าเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่อย่างนี้ชาวบ้านเขาจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องแก่นล้วนๆสอนแต่สาระล้วนๆแล้วเขาก็ขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะและประกาศตัวเป็นอุบาสกเรื่องย่อก็มีประมาณเท่านี้จบ